กลุ่มปิดครับไลน์ครับ ดี <laughs> สวัสดีครับ เพจมิสแกนนะครับผม
เอากลุ่มปิดก็กดมาได้เลยนะจ๊ะโค้งสุดท้ายใครซื้อบัตรไปซื้อไลน์แอดได้เลย
499 ครับ
499 สำหรับฟิลิปปินส์
499
499นะรีบๆเลยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันนะ
เดี๋ยวไม่ทัน
ไม่คุ้มนะ
ใช่ ใช่อีกไม่กี่วันแล้วจะต้อง รีบ ได้กดแล้วกดอีกได้อีก
กดอีกเดียว
กดได้อีกนะสมัครได้เรื่อยๆเลย สมัคร499ได้เรื่อยๆเลย ใช่สมัครได้เรื่อยๆ สมัครได้ไม่อั้น โอเค หายแล้วนะ
ทุกคน499จ้าพิมพ์มาหน่อยเร็ว แล้วก็ใครที่จะซื้อบัตรนะครับตอนนี้ยังซื้อได้ไปซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะจ๊ะที่ LINE แอด Miss Grand นะสำหรับ รับชมคอนเสิร์ต The Grand Concert อิงฟ้า Live in the Philippines นะครับพรุ่งนี้เป็นรอบมีเป็น Welcome Party แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่6พฤศจิกายนนะจ๊ะ
ชุดสแน็คแกะน้อย โอ้โหชุด น้องแกะ
ตอนแรกฉันนึกว่ามาริโอ
ชุดแกะ เหมือนกัน
เขาบอกว่าให้ไลฟ์ขายคุณปิดด้วย
นี่ไงบอกแล้ว
บอกยัง
ได้หมดแล้วครับ
สามอะไรนะ
499ครับ
499
499
ฟิลิปปินส์จ้า499ตอนนี้ กินมาได้เลย
ไม่ใช่ครับ399คือของแคนเบเดียนะครับใช่
ใช่ อันนี้ 499มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราไปไลฟ์บรรยากาศในกลุ่มปิดแล้ว499รีบด่วนนะให้แอดมินดึงนะครับแอดมินปักเลขบัญชีหน่อยแอดมิน
499
รีบดึงนะแอดมิน
499กับ3 9 499ก่อน 399 ค่อยซื้อ
499 พิมพ์มา คุณน้องไม่ดู เป็นไรคะลูก ไม่สบายหรอ เจ็บคอมากเลย
อันนี้ไลฟ์กลุ่มไลฟ์ที่เพจ
กลุ่มปิดปิดเปิดเปิด
ครับ
ปิดปิดเปิดเปิดเปิดบ้างปิดบ้าง
แล้วก็เปิด
วันนี้เขาแต่งตัวเท่ๆนะเนี่ย
เสื้อแฟนค่ะ
นี่
ด้วยนะเดียวนะ เท่าไหร่นะ 499 ซื้อกลุ่มปิดด้วยนะคะและอันนี้คือโชว์ที่เราจะ
499
โชว์ให้ดู
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เป็น
ยาก
Welcome Party
เพลงด้วย
เซอร์ไพรส์มีเพลง ใหม่
โดยเฉพาะเพลงเปิดเนี่ย
ใช่
ที่ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ไปให้ไปรอบไปนี้เป็นรอบwelcome party เป็น welcome party
Welcome Party เป็น Welcome Party ที่เราจัดแบบร้านนี่เนาะ ร้านแบบ
ใช่แล้วก็ไปแบบบรรยากาศแบบใหม่แบบสับ
อ้าวพี่ฉันไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ไปครับ
ที่อยู่ทำงานที่กรุงเทพเพราะเดี๋ยวต้องไปรอดูแล MGI ฉันต้องไปอินโดนีเซีย อะไรเจมส์ เร็วมาพิมพ์469ทุกคน นะถ้าเกิดไม่พิมพ์จะให้ดู คนถือเองคนถือแทนนะ
อ๋อพี่ชามาแล้วครับนี่พี่ชาลอตอยู่นี่ นะพี่ชาลอต
ไปคุยกับเจ้าจิ๋วหน่อยเร็วเจ้าจิ๋วเป็นไงบ้างตื่นเต้นเปล่าไปฟิลิปปินส์
ครั้งแรกไหมไปฟิลิปปินส์
ฝากซื้อมะม่วงด้วยนะจ๊ะ
นี่คือครั้งแรกเลย
มะม่วงฝากหน่อยนะ มีมะม่วงเขาดังที่ฟิลิปปินส์อ่ะใช่ซื้อมาฝากพี่ด้วย
แล้วก็ พี่แชมป์ก็ชอบกินไก่ไก่อะไรไม่รู้อะ
จอลลี่บี
ไก่จารีบีใช่ไก่จารีบี
จอลลี่บีอร่อยเหมือนที่เราไปที่เวียดนามแล้วสั่งจอลลี่บีมากินกับไก่ทอด อร่อย
ใช่
เธอไปอยู่ไหนมาจิ๋ว ต้องไปฟิลิปปินส์จอลลี่บีแล้วก็ซื้อมะม่วงมาฝากด้วย จะฝากซื้อจอลลี่บีก็กลัวจะแบบว่าเดี๋ยวไก่จะเหี่ยวซะก่อน มาจะถึง
เออ
เล่นกันเลยนะ
จาระบีคือไก่
กันเลยนะ
ของ
แบบ feel แบบไก่ KFC บ้านเรา
เหมือนใช่ไก่ KFC บ้านเราใช่
ให้เป็นเรื่องของบริษัทบอกว่า ตอนนี้ไม่ต้องอะไรเลย
ได้
วันนี้พี่ฟ้าไม่ได้กินข้าวผัด กินข้าวผัด ไม่ใช่ข้าวผัดไข่ ผัดอะไรนะพี่มีนาบอกผัดสัว
อ๋อ เขาไปตู้เล่นเล่นดีหน่อย เล่นดิ
อยากไปยืนเชียร์ จ้างแบบปีที่แล้ว
วิ่งไหมล่ะ
อยากจ้างแบบปีที่แล้วไหม
อยากให้มีเตะบอลนะพี่แชมป์
ได้
ฟุตซอลเล่น5 คนเองนะ top 10ก็แบ่งทีมไง
จะมีแกนเจอด้วยลูก
ทีมละ 5ก็อินเตอร์แข่งเลย
ปีที่แล้วสีแดงไม่เน้นเข้ารอบนะเน้นเข้า
ฉันเล่นในนี้ดีกว่าเล่นแชร์บอลดีกว่าแล้วก็แบ่ง
อู้
โอเคใครที่ดูไลฟ์
ทีม
แชร์บอลนี่แบบว่ามือจะตบจมูกกันไหมอะ
อยู่ปีที่แล้วอยู่สีแดงบ้าง สีแดงโจ๊กเกอร์ ปีที่แล้วได้มาปะ
ไม่ได้มาครับที่ทำมีกี่สีอ่ะ
ปีนี้มาเป็นโจ๊กอะไร
สีแดงไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วมเพราะว่าไม่ได้เลย
เออ
จากคนเชียร์
เดี๋ยวปีนี้มีวิ่งนะจ๊ะเป็น night run night run ก็คือปิดไฟ night ทันที
แล้วก็วิ่งแล้วก็ชนกันทีนี้
แล้วก็วิ่ง รายละเอียดรอติดตามแต่ตอนนี้นะครับ กลุ่มปิดพิมพ์กร499แล้วทุกคนน้ำตาไหลแล้วเนี่ยพี่ฟ้ากำลังรอส่งพี่ฟ้าไปฟิลิปปินส์เนี่ย
รู้เบอร์ให้ดู เพราะว่าหลายๆคนก็ request มาว่าอยากให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโชว์แล้วก็ทำให้หมดเลยเพราะลิขสิทธิ์เพลงก็ค่อนข้างที่จะ แรงมากๆซึ่งเราก็ ยอมจ่ายก็อยากให้ทุกคนแบบว่าไม่อยากให้เข้ามาดูเพราะว่าโชว์เปิดก็คุ้มแล้ว
เก่งเท่
จะบอกว่าใครพลาดโชว์เปิดคือพลาด
บาท
พลาดจริงๆ
แค่บอกเก่งเท่ในที่ตู้มันเก่ง งงเลยใช่
โชว์เปิดก็คุ้ม part แสดงก็คุ้ม part ชาลอตก็คุ้มแล้วก็ชาลอตมีโซโล่
เต้น
เต้นเดี่ยวด้วยใครอยากไปดู
อืม หนูโซโล่อะไรใช่ไหม
โซโล่ ถอดชุดเร็ว
ถ้า
แล้วก็สามคนก็เปลี่ยนเพลงเลย
แล้วจิ๋ว
ใช่
เปลี่ยนเพลงหมดเลย
ใช่ สามคนก็จะมีความเพลงทันสมัยมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทันสมัยแบบจ๋ามากแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบทุกคนร้องได้
เอ๊ะ
เด็กขึ้น
อืม
ได้
เอ๊ะ
เด็กกว่าเซตเดิม
เอ๊ะกลุ่มปิดก่อน
ถึงจะได้ถึงจะ
ไม่ปรุง
ถึงได้ถ่าย
ได้ดู
เร็วๆ499มาคนจ๋า เอามาทุกคนเร็วมาพิมพ์มายังจ้า499
อ๋อนี่กูถามหาชาลอตเนี่ยชาลอต
ตอนนี้น้องจัดกระเป๋าอยู่นะทุกคน ดิวไปไหน
สวัสดีครับ
ถ้าเราแบบนี้โดนนะ
เธอไปพรุ่งนี้
พี่ชาลอตค่ะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
499นะจ๊ะ499นะจ๊ะ ชาซื้อมะม่วงมาฝากด้วยนะ
ถ่ายตรงนี้
หลังจากที่พลาดเงินหมื่นเมื่อวานฉันก็เลยต้องพวงมะม่วง
สิ บอกว่าสิ เป็นกำลังใจให้ด้วย
เป็นกำลังใจให้ด้วยพร้อมกับ นะครับเอฟกลุ่มปิดมาด้วยนะจ๊ะทุกคน
499ใช่ไหม
ใช่
499ครับ
499 จ้า
9มาเฮาโกกาโย
เพราะว่าเปลี่ยนเพลงหมดเลยแล้วก็เป็นโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นนะคะที่เราจะต้อง
มาเฮากีตา
เยอะ The fans, you guys can buy tickets to the Philippines นะ The show will be new, like everything, costume, makeup, song, dance, everything will be new, and it's gonna be very exciting for us and also for you guys too. So you guys gonna see us at Miss Grand Line at Miss Grand.
7โอเค
ให้พี่เจมส์ถ่ายดีกว่าหน้าสวยกว่า
มา
ใช่เจมส์ถ่ายสวย ทุกคนมาเร็วจ้า409นะจ้าตอนนี้รอส่งน้องเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวน้องๆจะไปในเล้าไปทานข้าวเพราะว่าหิวข้าวใช่ไหม หิวเนาะ ให้แม่นางนั่งพักก่อน
ขับเครื่องเหรอครับ ไม่ร้อนหนูกลัวหนาว หนูเลยใส่ตัวนี้ <laughs> จะยุบไหมอ่ะ
ไหนมาริโอกระโดดดิกระโดด กระโดดดึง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  เออ เอาพี่เจมส์
ไปไหมอ่ะ
ฮะ
พี่จะได้บินพร้อมกันไหม
ใคร อะไรมีพร้อมกันครับ
อ๋อจะถ่ายรูปให้ด้วย
ได้
หันแค่ตรงนี้แหละไม่ต้องซีเรียส
แถวๆนี้เนาะเข้าเกต
นี่หัน
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ถ่ายตรงนี้เลยหันมาไป
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
ที่สามารถแชร์ความนี้ได้
โอเคนะครับ โอเคข้างในสวยกว่า <laughs> ไม่ได้เลยครับแสงมันย้อนแสงข้างหลัง
อุ้ยโทรศัพท์ไม่ได้เช็ค มันมีล้อปะ ที่มันขี่
ขอดูรูปหน่อย
ยาวอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
499จ้ะทุกคน
ไหนบอ
เดี๋ยว ลื่นปรึด
ว่าอะไร พูดไม่ทันขาดคำ
อ่ะ
ว่าแล้วเชียว
ไม่ทันขาดได้ยินหนูว่า
ไม่ทันขาดคำ
ระวังหงายนะ
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เล่นแล้ว
หลังโดนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กระเป๋าจะหักมันเจ้าจะหัก แล้วเพลงมันเน่าใช้มันเน่าหรือเป็นคน นั่นอ่ะ บอกว่าแชมป์กินเยอะก็เลยไม่เอาไปใช่เปลือง
499ครับ499
Welcome Party
ครับปาร์ตี้นี่ก็
ปาร์ตี้เนาะ
เพลงก็ใหม่ นี่ครับผมสวยเลย
อามาเดี๋ยวน้องๆจะเข้าไปข้างในแล้วนะทุกคนมีอะไรอยากฝากคนดูไหม
ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้เรากับคุณก้าวของเราการเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จแล้วก็มีคอนเสิร์ตสามคนที่ฟิลิปปินส์ทั้งโชว์ทั้งชุดทั้งเพลงก็ตาม request เลยค่ะมาเยอะนะคะใครที่ไปเชียร์พวกเราไม่ได้นะคะ มาติดตามแล้วก็เข้ามาดูในฟิลิปปินส์ได้นะคะ
ฝากครับฝากหน่อยสุดท้ายละ
499นะคะใครยังไม่ F รีบ F เลยเพราะว่าเหลือเวลาอีก
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกเลยว่าพี่ฟ้ามีเพลงเยอะมากชุดก็ตัดใหม่นะคะโชว์ก็ใหม่ใหม่มากๆเลยนะคะ ไอ้นี่ไง รีบๆนะฝากทุกคนด้วยนะคะ
แล้วลุกไม่ไหวแล้วนะเมื่อกี้มันเน่ามันชา
ครับฝากชาล็อต สุดท้ายนะครับ
อยากให้เขาดู ขอบคุณทุกคนนะ เดี๋ยวรอดูรับชมในกลุ่มปิดนะคะอย่าเพิ่งปิดไปเจอกัน บ๊ายบายนะลูกเนาะ โอนให้แล้วค่ะ
โอเค
จำนั้นเหรอ